สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจารุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพันธ์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้ก็วันอังคารที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราเจอกันบ่ายๆอย่างนี้ในสองช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะในช่วงเล่าข่าววันนี้นะคะเราพูดคุยกันถึงเรื่องการ เตือนปวดคอเรื้อรังระวังโรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทค่ะพูดคุยเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตย์ ลีลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับ
ค่ะช่วงเล่าเรียงวันนี้นะคะมาดูเรื่องราวของเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ไทยสุดเจ๋งค่ะต่างชาตินั้นเขาก็แห่มารับบริการยอดนั้นเพิ่มขึ้นเรื่องนี้พูดคุยกับทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขช่วงเล่าเรียงค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามนะครับผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและมาถึงช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลกันก่อนค่ะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะข้อมูลในวันนี้คือ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินนั้นได้จัดพิธีจับรางวัลในกิจกรรมบัตรเครดิตธนาคารออมสิน จี เอส บี World Credit Card ครั้งที่เก้านะคะเพื่อเป็นการมอบโชคแก่ผู้โชคดีค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดพิธีจับรางวัลในกิจกรรมบัตรเครดิตธนาคารออมสิน จี เอส บี World Credit Card ครั้งที่เก้ามอบโชคให้แก่ผู้โชคดีค่ะฟังเป็นข้อมูลกันแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะฟังคำถามกันบ้างค่ะวันนี้วันนี้ถามว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินค่ะได้จัดพิธีจับรางวัลในกิจกรรมบัตรเครดิตธนาคารออมสิน จี เอส บี World Credit Card ครั้งที่เท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับจาก Facebook Live คุณอรุณกมลโพชแลมนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกนี้นะคะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินค่ะได้เปิดเผยว่าจากปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะความเสียหายต่อทรัพยากรทางธรรมชาติปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมและปัญหาการดำเนินงานที่ไม่โปร่งใสในองค์กรส่งผลให้โลกนั้นได้หันมาให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจตามแนวคิดการเติบโตอย่างยั่งยืน Sustainable Development ที่เน้นการพัฒนาเชิงคุณภาพและก็คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาวค่ะ ธนาคารออมสินนั้นตระหนักถึงการมุ่งเน้นดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นธนาคารที่ยั่งยืน Sustainable Banking ซึ่งจึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกสำนักงานโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยการว่าด้วยข้อริเริ่มทางการเงินหรือว่า ยู เอ็น อี พี Finance Initiative เพื่อเข้าร่วมรับในหลักการเป็นธนาคารที่มีความรับผิดชอบโดยถือเป็นสถาบันการเงินของรัฐแห่งแรกของไทยที่เข้าร่วมสนับสนุนหลักการดังกล่าวค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับว่ากันในเรื่องของคำเตือนเกี่ยวกับปวดคอเรื้อรังให้ระวังโรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีรพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเพราะว่าหลายท่านนี่อาจจะมีอาการดังกล่าวอยู่ก็น่าจะต้องดูแลกันให้ละเอียดด้วยนะครับอ่ะตอนนี้คุณหมอมาอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโรคปวดคอเรื้อรังนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับโรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทครับคุณหมอครับ
ครับ มันเป็นไอ้โรคปวดคอนี่เป็นอาการอย่างหนึ่งนะของ
อาการอย่างหนึ่ง
ของครับผมใช่ครับ คือปกติเนี่ยไอ้หมอนรองกระดูกสันหลังของเราของคนของมนุษย์เราเนี่ย
ครับ
มันเริ่มไอ้ปกติมันจะมีองค์ประกอบสองชั้นก็คือชั้นในกับชั้นนอกนะครับ
ครับ
ซึ่งองค์ประกอบส่วนใหญ่ของหมอนรองกระดูกเนี่ยจะเป็นน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ เมื่ออายุเกินยี่สิบกว่าเนี่ยกว่าปีขึ้นมาเนี่ยปริมาณน้ำของหมอนมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นั้นมันก็เริ่มมีการเสื่อมตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยที่เป็นนะครับ แต่ว่าการที่มันจะเสื่อมมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เช่นก็คือหนึ่งการแหงนศีรษะนานๆเป็นระยะเวลานานๆหรือว่าก้มเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาได้นะครับผม
ครับ ครับนี่นั่งคุยกับคุณหมอผมต้องนั่งให้ชิดเก้าอี้เลยนะ
อ่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องของอาการปวดต้นคอเนี่ย
<laughs> มีส่วนไหมฮะ
มันสามอ่าพฤติกรรมนี่มีส่วนเยอะ
เหรอฮะโอ้ ยังไงครับคุณหมอครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาแนะนำเลยนะว่าการป้องกันเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำเลยว่าไอ้เรื่องของไอ้การตั้งคอให้ตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ดูแนวหูสองข้างกับแนวไหล่สองข้างเนี่ยพยายามให้หูกับไหล่เนี่ยขนานกันนะฮะ
ครับ ขนานกัน
ครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหันแล้วก็ไปคุยกันนานๆหรือว่าดูคอมพิวเตอร์นานๆสมมติว่านั่งทำงานปุ๊บหันหันไปดูคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็หันคอไปดูเอาแต่เนี่ยมันจะเมื่อยคอถ้าเกิดว่าเราพยายามทำทำไอ้ตาแล้วก็หูกับไหล่นี่ให้ขนานกันได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยปวดมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ โอ้มันก็ต้องหลังตรงใช่ไหมฮะคุณหมอ
ครับหลังตรงเวลาหลังตรงเนี่ยก็คือต้องนั่งชิดกับเบาะครับผม
นั่งชิดกระเบาะใช่ใช่คือหมายถึงว่าส่วนกระดูกตรงตรงตรงก้นตรงก้นกบอะไรทำนองนี้
ใช่ไอ้หลังส่วนล่างเนี่ยต้องชิดกับเบาะฮะ
ต้องต้องแบบผมนั่งไม่ได้เดี๋ยว <laughs> วันนี้เบาะมันเอียงไปทางหลังนิดนึงเอาว่าถ้าถ้าไม่ได้จริงก็พยายามให้หลังมันตรงถูกไหมฮะ
ครับ ครับแต่หลังตรงนั่งนั่งนานๆก็จะเมื่อยหลังปวดปวดเอวอีก
ใช่ใช่คุณหมอใช่ ปวดเอวอีกครับตามมาเลย
ฮะ ฮะเพราะว่าจริงๆมันเรื่องเดียวกันนะ
เลยฮะอ๋อ
คือหมอนรองกระดูกมันมีทั้งคอแล้วก็ที่เอวใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นที่คอเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้มันจะเสื่อมข้อไหนก็คือข้อที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดของกระดูกคอ
อืม
ซึ่งกระดูกคอเนี่ยส่วนใหญ่ข้อที่เคลื่อนไหวมากที่สุดคือช่อง ช่องห้ากับช่องหกนะฮะที่ทำให้เกิดการเคลื่อนได้ออกออกมาบ่อยๆเนี่ยนะครับ
ตรงไหนฮะห้ากับหก
ไอซีห้าหกอยู่บริเวณต้นคอครับผม
ต้นคอ
ครับผม
อ๋อมันมันก็ต้อง
คือกระดูกคอนี้จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดชิ้นนะฮะ
ครับครับครับ
ก็คือไอ้ข้อที่มันเคลื่อนมากที่สุดคือช่องระหว่างช่องที่ห้าที่หกครับผม
ครับก็จะอยู่ประมาณประมาณหัวไหล่ได้ไหมฮะ
อ๋อเลยเลยเลยขึ้นมาครับตรงท้ายทอย
เลยขึ้นไปเกือบเกือบจะถึงท้ายทอยเลย
จากท้ายทอยลงมาประมาณฝ่ามือหนึ่งครับ
อ๋อประมาณฝ่ามือหนึ่งอ๋อมันก็อ๋อจุดสลบแล้วฮะคุณหมอ
อ๋อไม่ใช่ครับตรงไอ้ท้ายทอยลงมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะมีไอ้กระดูกคออยู่หมอนรองกระดูกคออยู่นะฮะ
ใช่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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปอ่าสมมติเต้นเต้นมันๆอย่างพี่ตูนเนี่ยนะฮะหรือว่า
ครับครับ
แหงนศีรษะเยอะๆหรือว่าบางทีเจอในพวกที่ช่างที่ทำช่างไฟหรือว่าช่างทาสี
อ่าช่างไฟใช่
ช่างไฟช่างทาสีเนี่ยที่ต้องไปทาสีแล้วแหงนศีรษะอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเนี่ยเราลองทำดูนะฮะลองแหงนศีรษะนานๆเช่นไปซ่อมอะไรบนหลังคาซ่อมอะไรเงี้ยหรือว่าไปเก็บต้นไม้เก็บผลไม้เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้มีอาการปวดต้นคอได้นะครับ
อืมใช่
เพราะว่าการที่เราแหงนศีรษะเยอะๆเนี่ย
อ๋อตรงนี้นี่เองอ๋อ
มันจะทำให้น้ำหนักเนี่ยไปลงตรงกระดูกสันหลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พอลงเยอะก็มีกระดูกลงตรงข้อต่อค่อนข้างจะเยอะครับ
ครับ อืม อ่าครับซึ่งถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะสักห้านาทีสิบนาทีหรือนานมาอีกคุณหมอ
ฉะนั้นเนี่ย อะไรนะฮะ
สักถ้าเกิดต้องจำเป็นต้องแหงนจริงๆอย่างเช่นเนี่ยเออ
โอ้ ห้านาทีก็นานนะเจ็บแล้วนะหรือว่าลองสังเกตที่คนสมมติว่าคนอายุสี่สิบเนี่ยห้าสิบห้าสิบเนี่ยหมอนรองกระดูกคอเริ่มเสื่อมแล้ว
เล ครับ ครับ
โดยเฉพาะอ่าอ่าท่านผู้หญิงนะครับ
ฮะ
ไปร้านสระผมเนี่ยต้องไปแหงนศีรษะแล้วก็ไปสระผมนานๆเนี่ยลุกขึ้นมามันจะมีอาการปวดต้นคอด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะอ๋ออ๋อใช่ใช่เพราะว่าเขาจะต้องนอนสระส่วนใหญ่
ใช่ฮะ พอนอนสระไม่ตอนหลังเนี่ยพยายามไอ้ที่ร้านสระผมเนี่ยเขาพยายามพยายามที่จะหนุนศีรษะให้มันพอเหมาะไม่ให้มันแอ่นคอมากเกินไปเนี่ย
อ๋อหรือบางร้านก็ใช้อย่างนี้ได้ไหมคุณหมอเป็นลักษณะเป็นเตียงเอ่อประมาณสี่สิบห้าองศาไม่ถึงขนาดนอนแบบหงายพื้นเลย
ครับ
ได้ไหมฮะอันนี้
ก็คือ คือหลักการก็คือจะไม่จะไม่พยายามไอ้แหงนศีรษะเยอะครับผม
อ่าอย่าให้แหงนศีรษะเยอะอ่าอ่าครับ
ครับผม
อันนี้น่าจะช่วยได้แต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าถ้าสมมุติเราทำบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะมีอาการบ่งบอกไหมครับว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องปวดคอเรื้อรังเนี่ยคุณหมอฮะ
อ๋อปวดปวดคอเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งเนี่ยจะมีอาการปวดเนี่ยคือปวดตรงไอ้บริเวณต้นคอ
ครับ
นะปวดด้านเดียวหรือว่าสองด้านก็ได้
ครับ
อันที่สองคือปวดร้าวลงสะบักนะครับ
ลงสะบักอืม
อ่าแล้วก็อาอาอาจจะมีการเมื่อยสะบักแล้วก็ปวดร้าวลงหัวไหล่นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันกดเส้นประสาทด้วยเนี่ยถ้าเกิดหมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาแล้วกดเส้นประสาทด้วยเนี่ยมันจะมีอาการชาร่วมด้วยนะครับ
ครับ โอ้มันลามเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆไอ้ตรงกระดูกคอเนี่ยมันจะมีรากประสาทอยู่นะฮะเป็นรากประสาทและรากประสาทเนี่ยจะมีหลายๆเส้นมารวมกันเป็นเส้นประสาทจะเป็นเลี้ยงตรงบริเวณข้อไหล่ข้อแขนข้อศอกอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดไอ้ต้นตอเนี่ยหรือว่ารากประสาทมันมีปัญหาเนี่ย
อ๋อ ครับครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะส่งผลปวดร้าวไปตามสะบักตามไหล่ตามศอกแล้วก็ตามข้อมือครับผม
อันนี้คืออาการเบื้องต้นมาฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่มันมีปัญหาว่าหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนี่คือหนึ่งมันกดเส้นประสาทเพราะฉะนั้นอาการที่จะแสดงออกมาคือปวดนะฮะอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคืออาจจะมีอาการชานะครับ
ครับ ชานะฮะ
ชาครับแล้วก็อันที่สามอาจจะมีอาการอ่อนแรงของแขน
ครับ
ได้นิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไมหยิบจับแก้วน้ำไม่ได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะทำให้มีอาการสามอย่างที่ว่านะส่วนใหญ่มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้เนี่ยรักษาได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนะฮะไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
ถ้า อ๋อเอาเป็นว่าถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผิดสังเกตแล้วก็ควรจะไปพบแพทย์ดีกว่า
นะฮะ ใช่ครับผม
กินกินยาได้ไหมฮะคุณหมอ
คือถ้าเกิดยาก็อาจจะกินยาลดอาการอักเสบทั่วไปก่อนนะครับแต่ว่า
ยาแก้อักเสบ
ครับยายาลดการอักเสบครับ
ครับ
คือบางทีเราบอกว่าเป็นยาลดอักเสบเนี่ย
คนละตัวกัน
บางทีไม่เข้าใจว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ฮะแต่ยายาลดอักเสบเนี่ยคือมันลดการอักเสบโดยเฉพาะที่เนี่ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องระวังเหมือนกันว่าคนหนึ่งคนสูงอายุคนที่มีปัญหาโรคไตคนที่มีปัญหาโรคกระเพาะอาหารไปทานยาพวกนี้ก็ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นได้
อืม อ่าครับ ครับทางที่ดีไปพบแพทย์ดีกว่านะครับไปคุยกันก่อน
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่ผมบอกแนะนำเนี่ยว่าคือพฤติกรรมเนี่ยของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับอันที่หนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าเวลาเรานั่งหรือว่าทำพฤติกรรมต่างๆหรือว่าทำงานนานๆเนี่ยพยายามให้แนวหูแนวไหล่เนี่ยขนานกันนะครับอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือว่าอย่าไปแหงนศีรษะนานนะครับ
ครับ
อันที่สามเนี่ยเวลาใช้โทรศัพท์เนี่ยเคยเคยเห็นใช่ไหมเวลาใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ยเราชอบเอาโทรศัพท์เนี่ยแนบกับหูกับกระไหล่ด้วยกัน
อ่าสมัยก่อนผมเคยทำฮะ
นะฮะอันนี้พอทำนานๆเสร็จก็จะเมื่อยคอทำให้คอมันเสื่อมได้ไวขึ้นอีก
อ๋ออ๋อมีหน้าตอนนั้นขนาดยังยังวัยรุ่นอยู่ยังเนื่องจากเวลารับข่าวทีมันจะต้องเอาโทรศัพท์มาเอียงแล้วก็พิมพ์ดีดก็แก๊กก็แก๊กไป
อ๋อ
<laughs> ประมาณห้านาทีนี้ไปเลยนะคุณหมอ
ก็จะปวดตึงเมื่อยนะโอ้โห
ใช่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 ตรงนั้นเลยอ๋ออย่างนั้นเลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับ
ครับตอนนั้นมันไม่มีหูฟังไงก็เลยต้องใช้โทรศัพท์เอียงๆเลย
ครับ ใช่ครับคือตอนนี้เขาเลยบอกว่ามีสองทางก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเกิดอยู่คนเดียวก็อาจจะเปิด
ครับ
speakerphone คุย
อ่าครับ
ที่สองก็คือถ้าเกิดคุยไม่นานก็ยกหูได้แต่ถ้าเกิดคุยนานๆก็ไปใช้หูฟังแทน
ครับ ดีกว่านะฮะ
ครับผม
อ๋อคืออันนี้คือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่เราควรจะหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงซะมันจะได้ไม่มีปัญหาส่วนคนที่จำเป็นจริงๆอย่างเช่นเอ่ออะไรนะมีอาชีพในการสอยผลไม้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคุณหมอทำไงฮะ
ใช่ อันนี้ต้องไปปรับพฤติกรรมก็คือว่า
โอ้โห
ผมเจอก็มีไข้เยอะเหมือนกันที่ที่เป็นแบบนี้
เลยครับ
ก็ช่วงมะม่วงช่วงลำไยเนี่ยโอ้โหคอแหงนศีรษะเยอะก็ปวดเมื่อยคอไปหมดนะครับ
ใช่ ต้องต้องเอียงเหรอฮะ
คือบางที
ใช้ไม้ยาวๆใช้ไม้ช่วยแล้วก็ถอยไปอาจจะสี่สิบห้าองศาอย่างนี้แต่มันก็หนักนะพูดถึง
ต้องต้องใช้ไม้ช่วยฮะ ใช่ ฮะมันมันก็ต้องไปปรับพฤติกรรมอันนี้เราก็พูดยากนะมันเป็นอาชีพของเขาด้วย
ใช่ ครับแต่บางทีเขาอาจจะใช้วิธีการว่าเอาให้ลูกน้องก็ปีนแทนที่จะถอยจากพื้นลงมาก็ให้ขึ้นบันไดไปหน่อยหนึ่งแล้วเราก็มองไกลๆหน่อยนะทำนองนี้นี่พอได้
ครับ
ก็ต้องปรับพฤติกรรมเอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ยอมปรับคุณหมอมันเป็นไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยอาการปวดหลังไอ้ประการอาการปวดไอ้ไอ้คอเรื้อรังเนี่ยมันจะทำให้เรา รุนแรงพัฒนาการมันจะเป็นยังไงต่อฮะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันปวดเรื้อรังนานๆเนี่ยมันก็จะไปกดทับเส้นประสาทได้
ครับ
เส้นประสาทก็มีการปวดมีชามีร้าวลงแขนพวกนี้ก็ทำให้เกิดการหงุดหงิดนะบางคนเนี่ยปวดมากเนี่ยปวดขึ้นศีรษะแล้วก็ปวดออกเบ้าตาด้วยก็มีนะครับ
โอ้ครับ
ครับอาการมันจะคล้ายๆกับไมเกรนเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะฮะ
ฮะ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคือคือจริงๆเนี่ยเรื่องกระดูกและข้อเนี่ยมันเกิดจากสองสามเรื่องเองก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยอายุมันมากขึ้นอันนี้เราแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าครับ
ครับอันที่สองคือมันมีการเสื่อมของหมอนรองเสื่อมของข้อต่างๆเนี่ยมันก็แก้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
สามเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวน้ำหนักตัว
น้ำหนักตัวเกี่ยวไหมฮะ
ถ้าเกิดตัวเยอะมันเกี่ยวเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะมันทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักตัวเนี่ยจะลดเพื่อป้องกันให้เกิดการอักเสบในของข้อต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สี่เนี่ยก็คือการปรับพฤติกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการรักษาโรคกระดูกและข้อทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องปวดคอปวดหลังปวดไหล่เนี่ยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดถึงแม้ว่าเรื่องปวดคอเนี่ยสมมติมันมีร้อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะ
ครับ
เราไปผ่าตัดไปยึดออกไปเอาไอ้ที่เคลื่อนออกละไปเหล็กยึดดามไม่ดีละเราก็กลับมาใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมไปโอ้โหไปนั่งผิดท่าไปก้มยกของหนักอะไรอีกมันก็กลับมาเป็นอีกได้นะฮะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอ้
จริงแล้วเนี่ยการรักษาเรื่องของโรคกระดูกคือการป้องกันดีที่สุด
ครับ
การที่ดีที่สุดก็คือการปรับเรื่องของพฤติกรรมนะครับ
พฤติกรรมอืมครับแต่ถ้าปรับไม่ได้จริงๆแล้วมันเกิดเป็นผลร้ายขึ้นมาคุณหมอวิธีมีวิธีการรักษายังไงฮะ
การรักษาก็เริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเกิดไอมามาพบแพทย์ก็ต้องไอหาสาเหตุแล้วก็วินิจฉัยนะครับ
ครับ
จากตรวจร่างกายแล้วก็จากการเอ็กซเรย์ดูนะครับ
ครับ
ถ้าเอ็กซเรย์ดูเห็นช่องทางเดินประสาทมันตีบแคบลงเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องอันไออาจจะลองให้ทานยาก่อนนะฮะ
อืม
เช่นยาลดการอักเสบยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดปลายประสาทอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ากินยาฉีดแล้วก็อีกวิธีนึงที่ทำก็คือส่วนใหญ่ก็คือเราจะใช้ไอ้เครื่องเสียงความถี่สูงเนี่ยไปไอ้ระบุจุดฉีดยาที่ไอ้ตรงรากประสาทนะครับผม
อันนี้อันนี้มีผลยังไงครับคุณหมอ
ที่คอ ไอ้ไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยพอมันเกิดไอ้เพื่อไปลดการอักเสบที่รากประสาทโดยตรงเนี่ย
ครับ
แล้วก็มันจะทำให้ไอ้เส้นประสาทมันลดการอักเสบพอเส้นประสาทมันลดการอักเสบมันลดการคลายตัวเพราะเวลามีการอักเสบของเส้นประสาทหรือว่ามีการอักเสบที่บริเวณของกระดูกข้อต่อเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อที่เราปวดเนี่ยมันมีสองสาเหตุก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเส้นประสาทมันอักเสบแล้วปวดร้าวลงมา
ครับ
กับอันที่สองที่เราปวดเนี่ยก็เพราะว่ากล้ามเนื้อมันตึงตัวมากกว่าปกติ
ตึงตัวมากอืม
ใช่ไหมเพราะบางทีลองสังเกตเวลาเราปวดต้นคอเยอะเนี่ยเราเป็นเป็นนวดนวดเอ้ยมันสบายขึ้นเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุปวดอย่างหนึ่งมันเกิดจากการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
อ๋อ
แต่การที่เราฉีดยาเข้าไปตรงรากประสาทต่างๆตรงนี้นะฮะ
ให้มันคลายเหรอฮะ
มันจะทำให้เส้นประสาทลดการอักเสบแล้วก็กล้ามเนื้อมันคลายตัวลง
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นการรักษาก็ บวกด้วยกับเรื่องของการปรับพฤติกรรมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้อาจจะใช้ระยะเวลารักษาประมาณ สี่ห้า เดือนนะฮะมันก็จะค่อย
โอ้โห
นะบางคนนี่ปวดเรื้อรังนานเหมือนกันนะนานหลายปีแล้วแต่ว่าพอกินยาฉีดยามันก็จะเบาลงเยอะ
อ๋อครับ
แต่แต่พวกนี้มันต้องสัมพันธ์กับเรื่องของการปรับพฤติกรรมเสมอนะ
ครับมันมันจะมีการออกกำลังกายบางท่าไหมฮะคุณหมอที่อาจจะส่งผลให้เกิดอาการปวดคอที่คุณหมอว่าเนี่ย
ท่าที่แหงนคอเยอะๆครับสบาย
นานผมว่าแล้วเชียว
ใช่ไหมฮะจริงๆเลยนะบอกเลยคือถ้าเกิดแหงนคอเนี่ยทีไรเนี่ยมีปัญหาและอันที่สองคือเวลาไอหรือว่าเวลาจาม
ครับ
เวลาไอหรือว่าเวลาจามเนี่ยเราชอบก้มตัวใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าไม่ดีนะเวลาไอจามเนี่ยหนึ่งอย่าไปไอจามแรงๆบางทีแบบเอาแบบสะใจแบบจามแรงๆเลยใช่ไหมครับ ต้องระวังนะว่าไอจามแรงๆและพร้อมกับไอท่าก้มตัวเนี่ยมันทำอาจจะทำให้เกิดหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นออกมาได้
อ๋อเอาแล้วแล้วจามยังไงฮะคุณหมอให้ถูกต้อง
เพราะว่า จามเบาๆนะฮะแล้วก็อย่าไปก้มตัวเยอะ
ไอ้จามเบานี่มันลำบากนะคุณหมอ
โอ้อันนี้ต้องฝึกนะบางคนเพื่อนผมจามแรงมากเลยบางทีหมอนปลิ้นก็เคยมีนะ
เลยฮะคือผมเนี่ยเป็นโรคแพ้อากาศเนี่ยอย่างอากาศแบบเนี้ยเช้าๆตื่นมาเนี่ยบางทีเราก็มีแล้วขึ้นรถมาปั๊บมีฝุ่นนิดเดียวเอามันก็เกิดอาการจามขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น
ครับ จามจามจามได้แต่ว่าเราแบบเมื่อก่อนบางทีแบบเราจามได้แบบใส่เต็มที่นะฮะมันจะได้แบบใช่ไหมฮะ
อ๋อคือโยกหัวแล้วก็ใส่เต็มๆอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แล้วอย่าไปก้ม
อ๋อ
ก้มเพราะเวลา
ครับครับ
มันทำให้โอกาสหมอนรองกระดูกมันปลิ้นออกมาได้ง่ายขึ้น
เอาอะไรปิดจมูกได้ไหมฮะ บังบังเอาไว้บังเอาไว้
อ่าใช่ใช่ โอ้ตอนนี้มีแมสต้องใส่แมสปิดไปตอนนี้ไป
ดีกว่า
ที่สาธารณะนี้เป็นที่รังเกียจนะเดี๋ยวเขากลัวต้อง
ใช่ใช่วันนี้จามต้องรีบเดินออกข้างนอกเลย <laughs> ทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรแค่แพ้อากาศเฉยๆอ่ะ
ว่าช่วงช่วงสังเกตช่วงไหนที่อากาศไม่ดีมากๆแล้วเราไอจามบ่อยๆเนี่ยมันก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังด้วยนะฮะเพราะ
ครับ ครับ ฮะใช่ใช่
การที่เราไอจามบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวตลอดเวลาเนี่ย
อืมเอาเป็นว่าถ้าถ้าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วถ้ารู้ตัวว่าต้องไอต้องจามบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะเอ่อกินยงกินยาอะไรให้มันเบาๆลงไปหน่อย
ครับ กินยา ครับแล้วก็อย่าอย่าไป
หรือนอนพักผ่อนไป
จริงๆไอการไอการจามเนี่ยไอความที่แรงของการจามเนี่ยมันกำหนดได้นะครับ
เลยครับ
ครับผม
ยังไงฮะคุณหมอ
คือบางทีเราเราจามเนี่ยผมเมื่อก่อนก็จามแรงนะตอนหลังเนี่ยเวลาจะจามเนี่ยมันก็ค่อยๆเบาๆเนี่ยได้ค่อยๆผ่อนผ่อนผ่อนหายใจออกมาเนี่ยได้
ครับ อ๋อผ่อนหายใจออกเสียนิดเขาว่าจะจามแล้ว ไม่ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหเอาให้เต็มที่เลยก็ออกมาทีเดียวแรงๆอย่างนั้นไม่ควร
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหมันมีผลด้วยนะครับผมเพิ่งรู้
แล้วก็เวลาเวลาหลังจากที่เรากินยาทานยาไปสักสองสามอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ฉีดยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยนะไม่ดีเลยเนี่ยมันก็ควรอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมเช่นการทำไอ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ
ฮะ
ว่าการทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อว่าจะประเมินดูว่าไอ้หมอนรองที่มันออกมาเนี่ยมันกดเนี่ยมันก้อนมันใหญ่มากน้อยขนาดไหนอย่างไรบ้างนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าก้อนมันใหญ่มากๆเนี่ยเอ๊ะกินยาฉีดยามันจะได้ผลหรือเปล่าอาจจะอาจจะจำเป็นต้องพิจารณาด้วยการรักษาด้วยการผ่าตัด
เออ ครับเอาแล้วอย่างอาการอาการหมอนรองกระดูกเนี่ยรักษาด้วยการผ่าตัดได้ไหมฮะ
เหมือน คือส่วนใหญ่เนี่ยมีแค่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ทั้งหมดที่จำเป็นที่จำเป็นต้องไปรักษาด้วยการผ่าตัดนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันรักษาได้ด้วยไม่การไม่ผ่าตัดเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคือทานยาฉีดยาปรับพฤติกรรมนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเมื่อยคอมากก็อาจจะใส่ที่พยุงคอนะฮะในการช่วยเพื่อช่วยลดน้ำหนักและไม่ให้คอมันหมุนมากขึ้นนะครับ
โอ้ดันเอาไว้
ครับผม
อ๋อแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันไม่จำเป็นต้องผ่าตัดกันนอกจากว่ามันต้องเป็นกรณีไหนครับคุณหมอถึงจะเข้าผ่าตัด
การที่จะผ่าตัดเนี่ยหนึ่งเนี่ยก็คือกินยาฉีดยาทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลยอืม
ฮะ เขาสองสักเดือนสองเดือนแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยปวดมากๆทำงานอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยหนึ่งอันที่สองคือมีการอ่อนแรงของแขน
ครับ
มากนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ยหมอนรองกระดูกที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยมันไปกดเส้นประสาท
ครับ
แต่ถ้ามันมีหมอนรองกระดูกที่มันไปกดไขสันหลังเนี่ยเพราะว่าเส้นประสาทกับไขสันหลังอยู่ใกล้กันนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่ามันกดไขสันหลังเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการชาทั้งตัวอันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองคือมันจะทำให้เกิดการเกร็งของขาเวลาเดิน
ครับ
มันเดินเหมือนกับหุ่นยนต์เลย แล้วก็มีอาการชาแล้วก็จับของลำบากอันเนี้ยพวกนี้ถือว่าต้องต้องผ่าตัด
อ๋อถ้าเป็นอย่างไงก็หนักละเริ่มต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับอ่ะ
เดินหาไอ้ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะมีปัญหาเนี่ยพวกนี้อาจจะจำเป็นต้องผ่าตัดแต่ว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องตรวจร่างกายแล้วก็ส่งตรวจเอ็กซเรย์แล้วก็เอ็มอาร์
ครับ
ก่อนครับผม
ครับแล้วปัจจุบันนี้สถานการณ์ของคนไทยเราเป็นเยอะไหมฮะคุณหมอ
เยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้เป็นเยอะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่นี้ของเรานี่สังคมก้มหัวก้มหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เล่นมือถือเล่นทำงานกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแล้วออกกำลัง
ก็เป็นด้วยฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราไอ้ก้มทำงานนานๆหรือว่าไอ้ไอ้นั่งทำงานนานๆหรือว่าบางทีนอนดูทีวีนะครับไอ้ท่าทางมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมก็ทำให้เกิดการเสื่อมได้เหมือนกันครับ
ครับ โอ้เอาเป็นว่าถ้าเดินนั่งๆตัวตรงๆแล้วรู้สึกเมื่อยขึ้นมาหรือมันเริ่มหดลงมาเมื่อไหร่ก็ควร
ลุกเปลี่ยนท่า
<laughs> รีบลุกเลยทันทีเลยจะดีกว่านะครับ
ลุกเปลี่ยนท่าครับยืดเส้นยืดสายหน่อยก็ค่อยกลับมาทำนะส่วนใหญ่ผมแนะนำนะว่าทำงานสักสามสิบถึงสี่สิบห้าทีก็
ครับ
ลุกทีเปลี่ยนท่าทีแล้วก็กลับมานั่งครับ
พูดง่ายคือถ้าเกิดรู้สึกเมื่อยก็ขยับขยับหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่ว่าเวลานั่งเนี่ย
ใช่ไหมฮะไม่ต้องไปฝืนมัน
เก้าอี้ที่ใช้เนี่ยต้องใช้เก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับ
ครับครับครับคุณหมอถามนิดนึงมันมีไอ้อะไรนะฮะไอ้ตัวที่ช่วยทำให้หลังตรงๆอ่ะคุณหมอรู้จักใช่ไหมฮะ
เคยเคยเห็นอยู่เหมือนกันครับที่
นั่นสิมัน มันมีผลอะไรไหมคุณหมอ
ที่ใส่ อันนั้นมันก็ใส่ใส่เหมือนกับอันรัดอันไอจัด position ของร่างกายที่
ใช่ใช่
ที่ที่รัดตรงไอ้ไหล่ให้มันตรงขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับอันนั้นก็เพราะว่าบางทีก็อาจจะเหมาะสมกับสำหรับ บางท่านนะที่ชอบนั่งห่อไหล่หรือว่านั่งหลังโก่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ
แต่ไม่ควรใช้ตลอดใช่ไหม
ครับเพราะว่าถ้าเกิดไอ้พวกนี้อะไรก็ตามที่ร่างกายเราปรับดีอยู่แล้วเนี่ยเราไปรัดนานๆเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อมันอ่อนในช่วง
อ๋อ
รัดได้นะครับ
ครับ ครับอ่ะแหมให้ความรู้เยอะเลยวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตย์ลีรพันธ์นะครับผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงเล่าข่าวนะครับคุณจรพันธ์ครับ
ค่ะเดี๋ยว
นั่งนั่งไปก็เกร็งไป
นั่งถูกวิธีหรือเปล่าเนาะ
ผมมาถูกแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มห่อเริ่มห่อลงมานึกขึ้นได้ก็สะดุ้งตัวขึ้นมาทีนึง
ก็กลับไปเหมือนเดิม <laughs> ต้องต้องตั้งใจ
ใช่ครับ
นะคะเวลาที่จะนั่ง
อ่ะ เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุณจรพันธ์ครับ
ค่ะในช่วงหน้าพูดคุยกันในช่วงเล่าเรียงนะคะพูดคุยเรื่องของเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ไทยนั้นสุดเจ๋งต่างชาติแห่มารับบริการยอดเพิ่มขึ้นค่ะพูดคุยเรื่องนี้กับทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขช่วงเล่าเรียงค่ะ
ส่วนคำถามนะครับทิ้งท้ายครับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการถามว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินนั้นจัดพิธีจับรางวัลในกิจกรรมบัตรเครดิตธนาคารออมสิน จี เอส บี World Credit Card ครั้งที่เท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ